วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้เป็นแหล่งรวมใจก้าวไกลในการศึกษา ที่ให้ความรู้เสริมสร้างภูมิปัญญา โอมาเถิดนาเรามารวมกันสร้างน้ำวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ สว่างไสวัยด้วยไฟแห่งความดีงามน้อมนำความรู้คู่ด้วยคุณธรรม ให้สมดังคำปรัชญาวิทยาลัย น้ำเงินคือเลือดของเราน้องพี่ยอมพลีสามัคคีกลมเกลียว พระธาตุเป็นหนึ่งหัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามั่นในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนา รักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเกิดไกล น้ำเงินคือเลือดของเราน้องพี่ยอมพลีสามัคคีกลมเกลียวพระธาตุเป็นหนึ่งหัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามั่นในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนา รักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเกิดไกล วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งไหนให้เรามั่นในศักดิ์ศรี ผูกพันแน่นหนารักกันดังน้องพี่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเกิดไกล สรรสร้างความดีให้ชีวิตเกิดไกล
ไม่ได้แล้วหมูป่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ เป็นแรงดวงใจของการศึกษา ที่ให้ความรู้เสริมสร้างภูมิปัญญา อนาคต การสร้างงามวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ สว่างไสว ด้วยไฟแห่งความดีงามให้ความรู้ที่รู้คุณธรรม ให้ศูนย์ วิทยาลัย น้ำเงินคือเลือดของเรา พี่น้องผู้สามัคคีกลมเกลียว รักชาติเป็นหนึ่งหัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งใดให้เราในศักดิ์ศรี ผูกพันมั่นหมายรักกันดังที่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเติบโต น้ำเงินคือเลือดของเรา พี่น้องผู้สามัคคีกลมเกลียว รักชาติเป็นหนึ่งหัวใจยึดเหนี่ยวสิ่งเดียวนั้นคือความดี วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งใด ให้เราในศักดิ์ศรี ผูกพันมั่นหมายรักกันดังที่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเติบโต วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะอยู่แห่งใด ให้เราในศักดิ์ศรี ผูกพันมั่นหมายรักกันดังที่ สรรสร้างความดีให้ชีวิตเติบโต ครับ
ยังจำได้ รักษาจังหวะการอ่านนะคะ รักษาจังหวะอ่านนิดนึงนะคะ
ส่วนมากเขาจะเดิน โอ้ยได้ที่นั่งแล้วเหรอ
ครับ
1 รางวัล และรางวัลบัณฑิตปีท่านให้โอวาทแก่บัณฑิต เวลาประมาณ 11 เกษม นายกสภาวิทยาลัยวิทยาฐานะ เวลา 10 นาฬิกา อธิการบดีและผู้บริหารระดับสูงของวิทยาลัย เชิญคณะท่านขึ้นบรรยังหอประชุมแห่งนี้ ของผู้มีเกียรติทุกท่าน ขออนุญาตให้ทุกท่านทำความเคารพโดยการโค้งคำนับ เพลงมหาฤกษ์บรรเลงเป็นท่านทำความเคารพโดยการโค้งคำนับนั้นดร.ไทยดุลยเกษมเทคโนโลยีภาคใต้ประจำปีการศึกษา 2553 สุดท้ายก็คือบัณฑิตหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยวและการบริการ ชื่อบัณฑิตที่ได้รับรางวัล บัณฑิตยอดเยี่ยม เมื่อตัวแทนบัณฑิตเดินถึงแถวแรกสุดของแถวท่านให้โอวาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดร.นายกสภาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ จะมอบของที่ระลึกแด่คณะท่าน จากนั้นจะมีการบันทึกภาพหมู่ร่วมเพลงเป็นสัญลักษณ์ ขอให้ผู้มีเกียรติทุกท่านหันหน้าเข้าสู่แถวกลาง เพื่อส่งคณะท่านเดินทางกลับ เมื่อคณะท่านผู้มีเกียรติ บัณฑิตและผู้ปกครอง
การศึกษาสว่างไสว ด้วยไฟ แล้วนั้น คือความดี นั้นนะ
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในปีการศึกษา 2554 เด่นจำนวน1ทุน ทุนรางวัลเหรียญทองจำนวน7ทุน คือนักปฏิบัติการเพื่อบริการสังคม และเอกลักษณ์ของวิทยาลัย บันอุดมศึกษาภาคใต้ตอนบน ที่มีการ วิทยาลัยมีความเข้มแข็งในการดำเนินภายในและภายนอกจำนวน5โครงการ และจากภายนอกจำนวน3โครงการ สำหรับการนำเสนอแบบเว็บไซต์ จังหวัดนครศรีธรรมราช โครงข่ายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตำบลเขาพระ ฐานรากของสกอ.ภาคใต้ตอนบนงานจากสกอ.ภาคใต้ตอนบน โดยเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มในกิจกรรมต่างๆของท้องถิ่นประกอบการที่ดำเนินสหกิจศึกษา โครงการถ่ายทอดความรู้และกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆและโดยเหตุที่ วิทยาลัยตระหนักในความสำคัญ ของการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน กลุ่มประเทศที่อยู่ทางด้านติดกับภาคใต้ของอันดามันในวันนี้ ประกอบด้วย ผู้สำเร็จนี้ ได้เวลาอันอธิการบดีจะได้กราบเรียนในโอกาสต่อไป พร้อมทั้งให้โอวาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่
พระเจ้า ดร.โสภณาสุดสมบูรณ์ คณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ขออนุญาตนำผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2553 เข้ารับปริญญาบัตรตามลำดับ นางสาววิลักษณาละม่อม นายวิชาญสุวิ นายซุนกิฟลีลือแบเตะ นางสาวไซนับสาและ นายณัฐวุฒิพรหมฤทธิ์ นายไตรภพทองพิบูลนายประสิทธิชัยผาสุข นางสาวปริมลรักษามั่น นางสาวปรีดาขุนทาวดี นางสาวพัชรีเลี้ยงสุภัทรจารินแสงแก้ว ทอง นายมยากีมาดอแต่ นายมลาวีบุญแน นายสมชายปัญญาจุติ นายสำเริงประสาท นางสาวสุดาเอ็มเล่ง บัญชีบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี นางสาวคณิษฐาพิทักษ์วงศ์ นางสาวจริยาอนุมาต นางสาวรัชนีพรหมเศรษฐ์ นางสาวลัคนาทรัพย์พระอินทร์